สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROK นะฮะ คลิปนี้เราก็จะมาทำการเปิดกล่อง กิจกรรมบ๊ะจ่างที่ผมสะสมมาตั้งแต่วันแรก ได้เข้าเล่นบ้าง ไม่เข้าเล่นบ้าง แต่ก็ยังใช้ทริค แบบเดิมๆมา 3 วันเนี้ยผมไม่ได้ ค่อยเข้าเล่นเลย 4 วันสิ <laughs> แต่ก็พยายามทำตามทริคเนี่ย ผมก็หารวมๆเข้ามาได้ 1,100 กล่องนะฮะ โดยประมาณ เราจะมาดูกันว่า เลเวลปัจจุบันผมเนี่ย เลเวล 3 กับใบไผ่อีก 186 ใบและอีก 1,100 กล่อง ว่าผมจะทำได้ถึง เลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ จะทำการเปิดแบบ ครั้งละ เท่าไหร่ดี เลขสวยๆหน่อย ครั้งละ 55 อย่างนี้นะ มันจะได้เยอะไหม โอเค ใบพาย 88 ฮะ 84 ครับ 99 ฮะ ได้มาเกือบ 1.5 กับ 2.0 เลยนะ ประมาณ กี่เท่าของมันน่ะ ได้เกือบ 2 เท่าตลอดนะฮะ เห็นไหม ก็อยู่ในเรทประมาณ 80 ถึง 90 นะ โอเค ปั๊บก็ให้ ในสุดเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบไผ่ผมได้เท่าไหร่ 1,928 เห็นใน เพจ Rise of Kingdom Thailand นะ เขาว่าประมาณ 1,700 ใบก็จะได้เลเวล 25 แล้ว เรามาดูกันว่าจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับ กดเลย มือหงิกแน่เลย <laughs> อันนี้ผมก็ทำงานนะ ทำงาน <laughs> แทบจะไม่ได้เข้าเลยระหว่างวันเนี่ย พอมาเข้าก็ช่วงกลางคืนก็แทบจะแบบ กินข้าวอาบน้ำนอนแล้วอะ ช่วงนี้ก็เลยคลิปหายไปหน่อยก็เลยเอาคลิปเก่าเอามาให้ดูบ้าง อะไรคลิปอันไหนที่ผมไม่ได้ลงให้เพื่อนอัดบ้างนะฮะ แล้วก็มากดรัวๆเลยนี่ได้คูณ เยอะๆเยอะๆเนี่ยฮะ นี่ เหลือ 1,800 นะ 1,700 แล้วนะ ตอนนี้ยังคูณน้อยนะ คูณ2คูณ3อยู่นะ คูณ8เริ่มหายนะฮะ คูณ5เงียบไปเลยเนี่ย 2 3 2 3 เลยนะ โอเค ไปเรื่อยๆฮะ สำหรับคนที่ ยังทำ ไม่ได้นะกิจกรรมแบบนี้ มาบ่อยๆทุกเทศกาลใหญ่ๆนะหลังจากอัพแพดประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยจะมาแล้วกิจกรรมนี้แบบนี้นะแล้วก็จะมีอีกกิจกรรมแบบอื่นที่ว่าต้องใช้ 10,000 เพชรเพื่อซื้ออันนั้นก็จะเป็นไม่ใช่แบบนี้เลยนะ อันนี้ยังแบบปลดล็อก 7,000 เพชรเนี่ยก็ยังได้คืนมา 7,000 เพชรและได้ของรางวัลทั้งหมดด้วยใช้แค่ความขยันเท่านั้นเองทริคที่ผมบอกไปในคลิป ก่อนหน้านี้ที่ว่าต้องทำการเก็บ ทรัพยากรในเมืองทุกๆ15นาทีถึง20นาทีหรือว่าจะเป็นการ เก็บทรัพยากร บนแผนที่ให้ จุกองอาหารประมาณสัก 2-3,000 เพื่อให้ได้ทรัพยากรเนี่ย ครั้งละ 100,000 หน่วย ขึ้นไป เอาแค่น้อยๆพอถ้าบัฟใครทำได้ก็เอาประมาณนั้น จริงๆก็กะให้มันประมาณว่า 15-20 นาทีเท่าๆกันก็ได้เราจะได้ต้องเข้ามาแค่ช่วงที่แบบเรารู้เราฟิกเวลาไว้ แล้วก็การตีคนเถื่อนถ้า เป็นการตีคนเถื่อนธรรมดาก็รอน้ำยา AP เต็มแล้วค่อยกดนะฮะ กดตีคนเถื่อนไป หมดแล้วก็เติมบ้างครั้งสองครั้ง เติมแบบ พันกว่าอะไรเงี้ย 1,000 2,000 ก็ได้นะต่อรอบแล้วก็ปล่อยรีแล้วก็ออกไปเก็บทรัพยากรแบบนี้เหมือนเดิมวนกันไปเลยฮะ7วัน ยังไงก็ทันอันนี้ผมทำแทบจะแบบ ไม่ค่อยได้ เล่นสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำ ผมก็ใช้วิธีการล่าคนเถื่อนเอา AP ก็ยังเหลือแล้วก็มีกิจกรรมที่ว่าเป็น เหตุการณ์แปลกประหลาดใช่ไหมเพื่อหาหมู่บ้านแล้วก็ทำภารกิจกันอันนั้นน่ะผมก็ได้ทำบ้างผมไม่ทำเลยดีกว่าคือได้เรียกโจรประมาณ3รอบเองอะ เรียกโจรออกมาตีแล้วก็ออกมาระดมเนี่ยแค่3รอบแต่เข้าของเพื่อนเนี่ยน่าจะประมาณ ไม่ถึง10รอบฮะ ก็ ช่วยได้นะกิจกรรมนี้ก็ช่วยได้ได้เยอะของรางวัลก็เยอะ AP ก็เยอะเนี่ยเดี๋ยวใครเลเวล25ก็ ในช่วง คืนสุดท้ายเนี่ยนะ <laughs> ก็ทำเลยแต่ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้มาอีก เข้าไปดูทริคผมนะผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้หลายคนยังทำไม่ทันเลย นะ มีคนทักมาหาผมว่าอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> ทำไมมันจะทันไหมอะไรเงี้ย บางคนก็ไม่ได้เตรียมเพชรมาเพื่อกิจกรรมนี้ก็กลัวจะไม่ทันก็ผมก็เลยแนะนำให้ ยอมแลก AP ยอมแลก พลังงานชีวิตหน่อยให้เข้าไป ตีคนเถื่อน ตลอดเวลาที่จะทำได้นะเข้าไปตีคนเถื่อนเลย พอตีคนเถื่อนเนี่ย จริงๆอะผมบอกให้ คนหนึ่งเขาว่าไปตีคนเถื่อน ประมาณ 2 วันได้มา 4,300 เพชร เห็นไหม ถ้าอีก 3 วันก็ได้อีกเยอะเลยก็เพราะฉะนั้น 7,000 เพชรก็ อยู่แค่เอื้อม แล้วตีคนเถื่อนลุมตีคนเถื่อนก็เสียน้ำยา AP แต่ก็ยังได้ quest ที่จะได้รับกล่องเนาะ ก็อยู่ประมาณนั้นนะ มันก็ทำได้ง่าย เดี๋ยวพอถึงอันนี้เลเวล 21 แล้ว ก็เหลืออีก 800 กว่ากล่อง ถ้าไม่พอนี่ก็คงจะต้อง <laughs> นั่งกดกันใหม่อีกทีนึงฮะ ต้อง คืนนี้อาจจะไม่นอน <laughs> ก็คูณน้อยมากเลยนะ เนี่ยตัวคูณผมเนี่ยมัน ไม่ออกสักเท่าไหร่เลย มีสิทธิ์นะเนี่ยฮะ มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้นะเนี่ย 21 เองอะ แต่ก็ใกล้ๆแล้วนะฮะ เหลือ600กว่า 600กว่าเหรอ ถ้าคิดดีๆนะ คิดดีๆก็ถึงแหละ แต่มันยากว่ะ <laughs> แต่ถ้าไหนถ้านั้นฮะ ถ้าไม่ได้ 15 ปั้นนี่ก็ ยอมรับชะตากรรมไป ดวงผมไม่ดีตั้งแต่ไหนแต่ไร <laughs> เฮ้ย แต่คูณ8มาแล้วเนี่ย เริ่มถี่แล้ว คูณ5 คูณ เหมือนเห็นผมบ่นอ่ะ เนี่ยเหลือแค่500เองนะฮะ ก็ได้อีกแค่2เวลเองอ่ะ ผมกลัวว่า 24 น่าจะไม่เต็มด้วยซ้ำอ่ะ อาจจะต้องขยันคืนนี้อีกนิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราได้ รางวัลอะไรบ้าง เหลือ 400 ทำเป็นเล่นไปว่าเหลือแค่ช่องเดียวเองนี่ ถึง 25 เห็นไหม เรียบร้อยนะ ผมถึง 25 นะ โอ้โห ทำให้ลุ้นตั้งนาน อาจจะเป็นเพราะว่าตาเราแบบว่าเห็นว่ามันช่องมันเยอะแล้วมันเหลืออีกนี้ ผมลืมคิดไปว่าหลอดเลเวล 24 อ่ะ เต็มหลอดมันคือเลเวล 25 เว้ย ผมนึกว่า มันจะมีเลเวล 25 แล้วก็เต็ม อีกหลอดหนึ่งไง ผมก็เลยคิดว่าไม่พอ อันนั้นผมลืมเอง <laughs> ลืมไปฮะ นึกว่าไม่มี นึกว่ามีอีกหลอดหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ย เสร็จ 24 ก็เรียบร้อยแล้ว ถึงเลเวล 25 ก็เต็มพอดี ก็ใช้ประมาณ 1,000 กล่องฮะ 1,100 กล่อง 1,000 กล่องด้วยซ้ำครับ เนี่ย ไม่ต้องถึง 1,000 เลย เต็มละ เห็นไหม 1,000 กล่องครับ ถึงเลเวล 25 แล้วนะ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปนะครับ ทริกก็ใช้งานได้ดี ความ active ของผมก็ไม่ต้องใช้มากเลยนะ ผมทำแค่2วันแรกที่เดินล่าคนเถื่อนเก็บทรัพยากรอะไรเงี้ย เพราะนั้นความ active ของผมเนี่ยมันก็พอดีกับกิจกรรมที่ <laughs> ทันเวลา พูดว่าทันเวลาปลดล็อกเลยฮะ ว้าว เดี๋ยวไปเอาเพชร เห็นไหมก็เดินล่าคนเถื่อนก็ได้มา 3,000 เพชรอยู่นะ นี่แค่ล่าคนเถื่อนนะฮะ ไม่ได้เดินลุมตีนะ ถือว่าใช้ได้ อันนี้ขาด8 โอเค 7,000 เพชร เดี๋ยวปลดล็อกกันฮะ ภาพ ได้เพชรมา 2,000 อันนี้ 3,500 เป็น 5,500 มีเพชรอีกไหม มี 5,500 อันนี้ 5,500 ละ ใช่ไหมผมนับถูกใช่ไหม อ๋อ อันนี้ 3,500 2 1,000 4 2,000 6 3,000 3,500 3,500 5,500 ก็ถูกแล้วนี่ 5,500 นี่ ได้อีโมจิด้วยนะฮะ 5,500 อันนี้ก็ได้ไปตอนนั้น เช็คหน่อยนะ อ๋อ อันนี้ผมรับไปแล้วไง 4,000 แล้วก็ 5,000 3,000 นะอันเนี้ย 3,000 3,000 แล้วนี้ 4,500 4,500 5,000 5,500 6,000 6,500 นี่ อ้าว ทำไมมันเยอะจัง เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมได้เพชรกลับมาเยอะ ผมเข้าใจผิดเหรอ โอเค แล้วก็ได้รูปปั้นทองมาฮะ รูปปั้นทองอีก 35 อันนี้ผมไม่ได้เติมกิจกรรมเติมเลยนะ ก็ โอเค กิจกรรมนั้นผมไม่สะดวกที่จะเติมจริงๆนะฮะ แล้วก็มาดูกันว่า จะดูอะไรนะ เดี๋ยว กิจกรรมนี้อย่าลืมไปทำนะฮะ ไอ้ที่ซื้อของแล้วลดราคาชิ้นต่อไป 10% น่ะ ถ้าใครที่ต้องการหาเร่งเนี่ยสามารถรีร้านแล้วก็ ซื้อได้เลยนะ ผมจะดูอะไรอ่ะเมื่อกี้ ก็มาอัด skill กวนอูหน่อยฮะว่าจะออก skill ไหนผมต้องการ skill นี้นะ ลองลงมาถ้าไม่ออก skill นั้นก็เอาอันนี้แหละ อันนี้ไว้ใช้ในการโจมตีทหารประจำการก็สำหรับการระดมหรือว่าโจมตี แบบโซโล่เนาะ ขอให้ออก skill 3 หรือ 4ฮะอยากได้ 4 สุดๆเลย โอเคดวงมานะฮะก็ตอนนี้ก็ skill ผมก็แรงขึ้นแล้ว คูณ 900 หน่วยกับคูณ 1,200 หน่วยนะฮะ ดูดีขึ้นมาเยอะเลย โอเคผมจะทำการเปิดกล่องทองด้วยนะเพราะว่าได้ของรางวัลมาเยอะเลย นี่ก็มีการลดอยู่นะถ้าซื้อชิ้นต่อไปก็ลดต่อไปแต่อันนี้มันลดเต็มที่หมดแล้ว ลด100คงให้ฟรีแล้วฮะ เปิดกล่อง กุญแจทอง57ดอกเดี๋ยวนี้ผมไม่เปิด ดอกที่แบบ เยอะๆแล้วนะผมว่าจะมาเปิดอันเนี้ย ดูเดี๋ยวเปิดกุญแจเงินก่อน โอเค อันนี้ก็ดูแค่ดาวกับเร่งนะก็ได้นิดหน่อย อันนี้ฮะ 1 2 3 go ยังมีตัวที่ผมยังไม่เต็มอยู่นะเมื่อกี้เห็นอยู่เร่งก็เยอะนะ16 ชั่วโมง มาแต่ออกน้อยนะแต่ผมเต็มแล้วคีโอออกนี่โจโฉออก8เมเมดออก10ใช้ได้ครับ ไปดูว่าไม่น่าจะมีใคร skill พออัพเลย หรือว่าต้องปลดดาว น่าจะปลดดาวนะ เมเมดก็เหมือนกันต้องปลดดาวนะฮะ อย่างซอนสต็อกนี่ก็เหลืออีกหนึ่ง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็มาให้ดูว่า 1,000 กล่องเนี่ยเราจะได้เลเวล 25 ไหมถ้าเราหาได้ อันนี้ก็เป็นการที่แบบว่าเราทำการ ดองกล่องให้ดูว่า ระยะเวลาที่ผมหามาโดยที่ไม่ต้อง active มากเพื่อเป็นกำลังใจกับคนที่ <laughs> คิดว่ามันจะไม่ทันจะเร่งรีบอะไรนี้นะก็ใช้ trick ของผมแล้วก็ เวียนเข้ามาทำหน่อยเพื่อให้ได้สักประมาณ 1,100 กล่องเอาชัวร์แบบผมเลยนะแบบคิไม่เยอะแบบผมด้วยเนี่ย1,100 กล่องเนี่ยทำได้ถึงเลเวล 25 นะครับ และของรางวัลเนี่ยมีทั้งรูปปั้นทอง 35 หัว เพชรอีกนะฮะมีเล่งมากมายมีดาวทอง มีกุญแจทองฮะมีทรัพยากรมีของตกแต่งนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้สำหรับ กิจนี้ ก็จะเป็น ใบไผ่นะเป็น เขาเรียกว่า อธิษฐานเรือมังกรนะก็ลองกดใช้ดูรูปร่างหน้าตา เข้ามาอยู่ใน <laughs> มันเป็นเขียวเขียว เล็กๆมีความเคลื่อนไหวอย่างนี้นะ ก็ดูสวยนะ ดูสวยสำหรับ พลยิงใช่ไหม ใช่ สำหรับพลยิง พลังป้องกันพลยิง 5% นะฮะ ลดพลังชีวิตทหารม้านะครับ โอเคเลย ไปดูที่อีโมจิที่ได้มา ได้อีโมจิอะไรมา อีโมจิอ้วกเหรอ ใส่นี่ฮะ <laughs> ใช้ได้ โอเค ประมาณนี้ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาแสดงให้ดูเนาะ ก็ เอาให้เห็นเห็นเนี่ย อย่างเนี้ยผมยังฟาร์มต่อครั้งละ อย่างนี้นะ ผมทำอย่างนี้เลยตลอดเวลา <laughs> ที่ผมทำมา ก็ล็อกไว้ อย่างเงี้ย 3,000 เห็นไหม เห็น 3,000 ตรงนี้ไหม แล้วบรรทุกได้เนี่ย 132,000 หน่วยนะฮะ คลิปนั้นทำทริคไปแล้ว จะทำแบบนี้นะ นี่ก็ 3,000 ได้สาม หนึ่งหมื่นสาม เอ้ย 130,000 นะ แบบนี้ให้มันเข้า ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะดูว่า มันเก็บใช้เวลาเก็บเท่าไหร่ constant นะฮะ 16 นาทีนะ สรุปว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ของผมที่ผมต้องทำตลอด 16 นาทีอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรา เก็บได้ดีขึ้น <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีทริคแบบนี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องของผม สำหรับวันนี้นะ ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ยังทำไม่ครบ คลิปนี้จะลงไปแล้ว ก็ ขอให้ทุกคนอย่าหลับอย่านอนนะ คืนสุดท้ายแล้ว ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ